สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาพูดเรื่องฟังก์ชัน 5 ข้อที่สมองจะเลือกทำหรือไม่ทำนะคะ ต่อจากคลิป ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะที่เจมาแนะนำว่าให้วิธีเทคนิคการที่จะไม่สโนสใช่ไหมคะ ให้สังเกตดูนะคะว่ามี 5 ข้อนี้ไหมข้อไหนที่เราไม่มีไหม เรา คนที่ยังตื่นนอนไม่ได้ยังนอนยังสนูดอยู่นะก็คือถ้า ทำเทคนิค 3 ข้อนั้นยังไม่รอด <laughs> ยังตื่นไม่ได้อยู่ก็คือให้มาสังเกต แล้วก็ที่ คลิปเรื่องของสมอง 3 ส่วนนั้นนะคะก็ถ้าเรายังฝึกต่อได้อยู่นะคะคือฝึกรู้ตัวไอ้สมองส่วนเก่านั้นให้ได้แล้วก็เอาสมองส่วนใหม่นะไปคิดพิจารณาทับมันไปเลยอะไรเงี้ย ถ้า2คลิปนั้นยังไม่รอดอีกนะคะมีคลิปนี้ค่ะก็คือให้สังเกตดูนะคะ ใน5ข้อนี้มีข้อไหนบ้างนะคะที่เรายังขาดไปหรือว่าเรายังไม่มีเราก็ฝึกเพิ่มมันเข้าไปอีกได้นะคะ จากงานวิจัยของดร.เดวิดร็อกนี่วิชาการนิดนึงค่ะภาษาอังกฤษมาอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะคะใครที่ไม่คล่องภาษาอังกฤษแต่ก็ฟังผ่านหูซ้ายทะลุหูขวาไปนะคะเอาเท่าที่เข้าใจก็พอนะคะ อันนี้เป็นงานวิจัยที่เรียกว่า SCARF Model ค่ะ SCARF Model ก็ SCARF ค่ะข้อแรกเลยนะคะคือ S คือ Status ค่ะ Status คือความรู้สึกมีตัวตนมีสถานะแล้วก็มีคุณค่าไหมคือหมายความว่าอย่างเช่นเราทำงาน เราส่งงานชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วแบบเฮ้ยทำไปไม่มีใครเห็นเราก็แบบว่ารู้สึกถอยแล้วก็รู้สึกหมดไฟในการทำงานถูกไหมคะแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งคือการออกกำลังกายค่ะการออกกำลังกายเนี่ยเหมือนกับว่าเห็นคนที่ฉลาดฉลาดบางคนไหมคะที่เขาไปออกกำลังกายแล้วเขาก็ แชะแชะอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ถ่ายรูปแล้วก็ลงโซเชียลอันนั้นคือแบบ ล้ำเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาได้ ทำให้สมองรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีตัวตนขึ้นมาแล้วแบบคือมันเป็นการทำงานของสมองโดยที่แบบไม่รู้ตัวเลยค่ะการทำแบบนั้นคือเขายังคงได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอถูกไหมคะเหมือนกับว่าได้แสดง คุณค่าให้คนอื่นได้เห็นรับรู้ว่าเราเฮ้ยเราเป็นคนรักสุขภาพนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ข้อ2นะคะก็คือ certainty ก็คือความมั่นคงแล้วก็ เราต้องมั่นใจ <laughs> เราต้องมั่นใจก่อน แล้วก็ต้องรู้ว่า เราทำเราได้อะไร คือเหมือนกับว่าสมองมันก็จะประมวลผลว่า เฮ้ย ยกตัวอย่างนะคะ คือเหมือนกับว่าถ้าเราอ่ะ สมมุติเราอยู่หัวลำโพงใช่ไหมคะ แล้วเราจะไปสุขุมวิทเนี้ย จริงๆอ่ะ เราคุ้นเคยกับการไป BTS ใช่ไหมคะ แต่จริงๆเราลง MRT ก็ได้ถูกไหม แล้วมันก็เร็วกว่าด้วยถูกไหม แต่คือเราไม่คุ้นเคยไงคะ เราBTS เราคุ้นเคยมามากกว่า เราก็ไป BTS เลยค่ะ อันนี้ค่ะ คือการตัดสินใจของสมองมันจะเอาความมั่นคงแน่นอน ขึ้นมาเป็นหลักก่อนค่ะ อันไหนที่มันไม่มั่นคงไม่แน่นอน มันไม่เคยทำ มันก็จะแบบปฏิเสธไปก่อนเนี่ยค่ะ แล้วก็ ข้อที่3นะคะ autonomy ค่ะ คือมีอำนาจมีทางเลือก ถ้าสังเกตดูไหมคะว่าอันไหนที่เราถูกบังคับให้ทำอย่างเงี้ยค่ะ ต้องทำแบบนี้เท่านั้นอย่างเงี้ย แล้วแบบเราเหมือนอยากถอยอะ อยากเด้งออกมา <laughs> แบบไม่อยากทำอะ รู้สึกไม่อยากทำอะ เหมือนโดนบังคับ รู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละค่ะ มันก็เป็นข้อหนึ่งในการตัดสินใจว่าเราจะทำหรือไม่ทำ อย่างเช่น เจ้เคยเป็นใช่ไหมคะ ก็ที่ว่า จะฝึกตื่นเช้าตีสี่จากคนที่เคยตื่น6โมงเช้าแล้วจะตื่นตีสี่เคยมีนะคะ แบบบังคับตัวเองว่าเฮ้ยต้องพรุ่งนี้นะต้องตื่นเลยนะตีสี่ มันทำได้อยู่นะคะ แต่มันทำได้ไม่กี่วันค่ะ แล้วมันก็เด้งดึงกลับมาอยู่ที่เดิมค่ะ เหมือนแบบเฮ้ยมันเหวี่ยงแรงมันเด้งเหวี่ยงแรงกลับไปยิ่งกว่าเดิมอีกอะค่ะ กลายเป็นแบบตื่น7โมงอย่างเงี้ย แบบเฮ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แบบนั่นแหละค่ะ ไม่รู้ว่าเราน่ะไปบังคับสมองมากไป คือมันต้องแบบต้องให้อำนาจให้ทางเลือกเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่เจ๊บอกว่าให้ ค่อยๆค่อยๆตื่นเช้าขึ้นทีละ2นาที5นาทีอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนให้เขาแบบไม่รู้สึกโดนบังคับนะคะ แล้วก็ข้อ4ค่ะ คือ relatedness นะคะ คือความเชื่อมโยงค่ะ รู้สึกเป็นพวกเดียวกัน เรา มันเป็นความที่เรารู้สึกว่าสมมติว่าเราอยากตื่นเช้า ยกตัวอย่างอันนี้แหละ ไม่ตื่นเช้าก็ออกกำลังกายนี่แหละ คือถ้าเราอะเข้าไปอยู่ในกลุ่มของคนตื่นเช้า อย่างเจ้ซื้อมาหนังสือ Miracle Morning มาใช่ไหม แล้วเจ้ก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มของคนที่เขาอ่านหนังสือนี้ แล้วเขาก็มีเทคนิค ของการที่จะตื่นเช้า เพื่อที่จะมาเจอ อะไรที่มหัศจรรย์ของเช้าวันใหม่อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้แบบแนวคิดได้แรงบันดาลใจหลากหลายเงี้ยค่ะ คือมันก็จะสามารถทำให้เราน่ะยังคงทำสิ่งที่เราอยากจะพัฒนาตัวเองสิ่งนั้นๆต่อเนื่องมากขึ้นมากขึ้นค่ะ ก็คือพยายามหากลุ่มหาอะไรที่มันเชื่อมโยงนะคะ ที่จะให้ทำให้เราไปในแนวที่ทางที่มันที่เรา ต้องการที่มันจะพัฒนาขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ ก็คือ fairness fairness คือ รู้สึกว่ามันยุติธรรมค่ะ สมองมันก็จะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมองหรือเรื่องอื่นๆในชีวิตเราอะค่ะ ถ้าเรารู้สึกไม่ยุติธรรมอะเราก็จะถอยห่างถูกไหมคะ สมองเหมือนกันเลยค่ะ ก็ข้อนี้มันคล้ายๆกันเลยอะ ถ้ามันแบบว่าประมาณว่าใบบังคับมาก แล้วก็ แบบเฮ้ยไม่มีทางเลือกให้เลย มันไม่แฟร์นะอย่างเงี้ย เราอะก็จะแบบ ไม่ทำเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไมถึงไม่ทำ จริงๆแล้วมันเป็นการทำงานของสมองเลยนะ ตัว 5 ตัวเนี้ยค่ะ มันเป็น trigger ที่จะเป็นตัวกระตุ้นว่าเราจะลงมือทำอะไรหรือไม่ลงมือทำอะไร เราจะทำอะไรได้นานแค่ไหน เราจะทำอะไรสำเร็จไหม เราตั้งเป้าไว้ว่า อย่างเจนะคะ ก็คือตั้งเป้าไว้ challenge ตัวเองมา จะตื่นตีสี่ ตอนนี้ challenge ได้ 22 วันแล้ว แล้วก็ยังลุ้นอยู่นะคะ เพราะว่าก็ยังฝึกอยู่ค่ะ ฝึกที่จะรู้ทันสมอง แล้วก็ฝึกว่าเฮ้ยเรา เจ๊ใช้ข้อ status มั้งคะ เพราะว่าเอาเรื่องนี้มาแบ่งปัน แล้วก็เหมือนกับว่า ให้สมองมันรับรู้ว่าเฮ้ยเรามีคุณค่านะ เราเรื่องนี้มาแบ่งปันนะ แล้วเราก็ยังต้องทำต่อนะ เรายังตื่นตีสี่ต่อนะ ส่วน จะทำได้หรือไม่ได้เนี่ย คือมันก็แบบสมองมันก็จะแบบว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆอ่ะมันก็แฟร์นะ มันก็รู้สึกมีคุณค่านะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูนะคะว่า ในชีวิตเราอ่ะ ขาดตัวไหนบ้างที่ คนที่อยากจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้เทคนิคของ status ได้นะคะ ก็คือตื่นเช้ามาก็ ถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยวิ่งอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย คือได้นะคะ อันนั้นมันทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำสิ่งดีๆมากขึ้นค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ มีชีวิตที่ดีขึ้น เจริญทั้งทางโลกทางธรรมค่ะ เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ